พร้อมนะคะ
ขณะนี้นะครับนายสุรชัย ขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะครับกำลังเข้าสู่งาน ดำนาของเหมืองทองอัครานะครับนั่งรถไถมาเลยนะครับ
บริเวณจัดงานนะคะเข้าสู่พิธีเปิดศูนย์เรียนรู้เกษตรกรรมธรรมชาติ
ว่าราชการจังหวัดเองนะครับแล้วก็มีสำนักงานเกษตรจังหวัดพิจิตรสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิจิตรองค์การบริหารส่วนตำบลเขาเจ็ดลูกนะครับเข้ามาร่วมมือในการจัดทำพื้นที่สาธิตข้าวปลอดภัยเนี่ยโดยเราได้มอบพื้นที่ให้ประมาณ180ไร่นะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ไม่ได้มีเฉพาะข้าวครับ จะมีผลิตผลทางการเกษตรอย่างอื่นประกอบด้วยผมเรียนว่าอีกไม่นานผมจะเรียนเชิญท่าน มาตำส้มตำทานกันตรงนี้นะครับเพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าพื้นที่นี้หากได้มีกระบวนการในการบริหารจัดการพื้นที่การปฏิบัติงานการเพาะปลูก ตามแนวเกษตรอินทรีย์แล้ว
เพราะในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับเราได้ทำการเกษตรคือทำนาโดยเน้นในเรื่องของปริมาณ นะครับการผลิต แล้วก็ผลิตให้เยอะผลิตบ่อยๆนะครับเนื่องจากว่าเรามีนโยบายภาครัฐ นะครับที่ส่งเสริมที่จะให้เกษตรกรเนี่ยผลิตข้าวได้เท่าไหร่ก็รับซื้อเท่านั้นนะครับ ที่มีคำว่าซื้อทุกเม็ดนะครับจำนำทุกเม็ดอย่างนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่ได้ค้นพบก็คือการที่เราใช้วัตถุดิบจากธรรมชาตินะครับ นอกจากมันจะช่วยเรื่องลดต้นทุนแล้วมันยังจะทำให้สุขภาพ นะครับของผู้ทำก็คือพี่น้อง
จะเชิญ จะเป็นการบูชาพระรัตนตรัย ก่อนนะคะ
พันธุงนลินทัง ปริตตานุภาโวสทาลักขตุติ ปริตตวานมอวิจิตาจิตตาปริตังพนัน ตุ สักเคเตจันตลิเควิมาเน ภุมมาจยันตุ เทวาชลักขละวิสเมยัคข
พี่น้องเกษตรกรนะคะเชิญในแปลงนาเลยค่ะถ้าไม่ลงนี่แสดงว่าไม่ใช่เกษตรกรตัวจริงนะคะ
ถอยนะครับห่างครับห่างครับ
ห่างสักเท่าไหร่
เดี๋ยวไม่เสร็จค่ะ
25 เซนครับ25 เซนครับ
ใหญ่หน่อยดิ
จะใหญ่เหรอ
โอ้โหอย่างนั้นมัน
เราก็ช่วยดิ
ใหญ่หน่อย
ครับต้นเดียวครับต้นเดียวครับนี่ไงต้นเดียว ต้นเดียวพอต้นเดียว ฮะ หมดต้นเดียวต้นเดียวพอครับ
ปุ๋ย พา โก
เดี๋ยวซ่อมเอา
โบทัดดอกจำปา นุ่มๆมันก็ชุ่มก็ช่วย พอสาบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งจึงตังน้องเอ๋ยข้าวจังข้าวดังอมวย
เลยเตรียมตัว ทรัพย์สินเพิ่มพูนนะคะ วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะ จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะรวมถึง แขกผู้มีเกียรติทุกท่านบริเวณโรงเรียนเกษตรกรนะคะ ขอเรียนเชิญพี่
อย่างสูงครับ ศูนย์เรียนรู้การเกษตรวิถีพอ
นี่ช่วยกับประชาสัมพันธ์บอกต่อว่าอำเภอทับคล้อของเรานั้นมีศูนย์การเรียนรู้การเกษตรวิถีพอเพียงที่หลังอำเภอของเรานะครับต้องขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นอย่าง
กวนน้ำลงไปก่อนนะกวนน้ำให้คุณก่อน
ครับ
เดี๋ยวมาอยู่มุมนี้ เราจะใช้เวลาเท่าไหร่เลยครับจับลูกเลย
จับเลย จับเลย
ได้แล้วหนึ่งตัวได้แล้วได้แล้วหนึ่งตัวจับไม่อยู่ไม่อยู่ได้แล้วหนึ่งตัว
ดูเวลาด้วย
ได้หนึ่งตัวแล้วหนึ่งตัวหนึ่งตัว
ผู้ช่วยนายกผู้ช่วยนายกหนึ่งตัวทับคอตอนนี้ทับคอนำไปแล้วหนึ่งตัวปากดาววิชัย
ยกขึ้นเลยชูมือด้วยปากกาทำได้แต่ว่าเธอหน่อยเร็วเร็วเร็วอะไรใครอะไรมันเอาอะไรใคร ออกแล้วออกจากผมไปแล้วออกแล้ว ผมอีกแล้ว ผมไปแล้ว ที่ไปเร็วเสื้อเขียวใครห้ามจับอะไรคนอื่น ดูเรียนเสื้อเขียวดูเรียนเสื้อเขียวอย่า เดี๋ยวผมจะไปถามเลย จับหัวขึ้นอย่างนี้หัว
สองตัว เขาเจ็ดลูกได้
ไม่เชื่อ
ลูกสองตัว ครับพอสองตัว เขาทายหนึ่งตัวเป็นหัวหน้าส่วนครับ เรามาหว่านข้าวด้วยกันนะครับหว่านน้ำตมเติมวงนายธงชัยขายขำนี่ไฟฟ้าปี1ปส แล้วก็พนักงาน คนละจุดฮะคนละจุดครับขออนุญาตคนละจุดครับ กลับมาไม่มีคู่ผู้ใหญ่ทัดระวังด้วยผู้ใหญ่ทัดเสียว
พี่เสือนำคนแรก ถ้าเราก็ตรงนี้
ตรงนี้เลยครับนั่นเลยครับ
ทัศดีครับถอดเสื้อผ้าออกเลยครับ
ผมไม่ห่วงใครแล้วเขาเรียกห่วงวานดำยถากรรมผมห่วงคนบางมูนาคครับ สมัยรถด้วยครับ
ท่านปจจังหวัดติดลมครับถอยไม่ขึ้นพจจังหวัดติดลมครับล้อหน้าไม่มีเขาเรียกไม่มีดอก
ผมจะจำไว้เป็นตัวอย่างเลยแปลงริมนี้เป็นเกษตรทับคอหวาน ถ้าขึ้นมาเป็นขยุ่มมันจะโดนไม่ใช่น้อย
ตัวอย่าง